ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับผมได้คำเชิญจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับมาทำการเปิดตัวนะมาดูรถนะครับรถใหม่พัฒนาใหม่เป็นกระบะรุ่นสไตล์ GR Sport นะครับเขาบอกเป็นครั้งแรกของเอเชียเลยที่ทำการปรับโฉมในรุ่นกระบะ 4 ประตูคันนี้ครับมีทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อที่สำคัญที่สุดนะครับรุ่นนี้เขาแต่งได้สวยมาก แล้วหัวใจหลักของเครื่องยนต์นี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 420 นิวตันเมตรนะครับและเกียร์ 6 สปีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ผมไม่ได้ลองขับนะเราแค่มายนโฉมเฉยๆเหมือนกับว่าเป็นการ preview ธรรมดาทำให้ได้รับทราบว่าโตโยต้าได้มีการปรับโฉมรถรุ่นใหม่มาแต่ที่สำคัญในเรื่องของราคานะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 889,000 บาทที่สำคัญคือมี 3 สีครับสีแดงสีดำสีขาวแต่นี้อยู่ที่สีแดงครับเดี๋ยวเราชนโฉมกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกรุ่นนะครับที่มีชุดแต่งเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งเป็น part อะไรเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ edition ทั้งหมดนะฮะก็คือเป็นเรื่องของการตกแต่งพิเศษที่มีขายในตามโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับสามารถติดตั้งได้เลยนะครับซื้อรุ่นที่เป็น GR ไปนะครับรุ่นตัวเตี้ยนะครับ4ประตูก็สามารถตกแต่งได้แบบนี้ครับดูเลยครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับกระบะขับเคลื่อน4ล้อในรุ่น GR นะครับเป็นอีกรุ่นที่มีความดุดันเห็นได้ชัดนะครับในเรื่องของความแตกต่างระหว่างรุ่นที่เป็นรุ่น GR เหมือนกันแต่เป็นรุ่นเตี้ยนะครับก็คือกระจังหน้านะครับแล้วความยกสูงมาที่สำคัญรถรุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อครับราคาบอกได้เลยว่า 1,290,000 บาททอน1,000 1.3 ล้านครับราคาค่อนข้างจะโด่งนะครับแต่ถามว่าสมรรถนะแล้วนะครับยังไม่ได้ลองขับแต่ง่ายๆว่าโตโยต้าเขาการันตีในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับในเรื่องของการบุกตะลุยในเรื่องของการ on-road และออฟโรดถือว่าสุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นๆกันต่อครับคุณผู้ชมครับ